เอโย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มีอัปเดตเกมเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เข้ามาใหม่ในรอบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ตารางกิจกรรมตรงนี้นะฮะ ก็จะมีกิจกรรมรถขายไอศครีม นั่นก็คือ เราต้องทำ quest ต่างๆนะฮะ ตามที่เขากำหนดมา อย่างเช่นตรงนี้ก็ช่วยรับฟังคำขอของวัว อันนี้ก็ลองถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็จะเหมือนกับ quest ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะฮะ ไม่ยากนะครับทุกคน ส่วนต่อไปนะครับ ตารางที่2ตัวนี้จะเป็นกระดานเช็คชื่อนะครับ ก็มีทั้งหมด 7 วันนะ วันที่ 7 ก็น่าจะได้เป็นไอศครีมด้วยนะทุกคน ส่วนตารางเมื่อกี้ก็ยังอยู่นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ร้านค้ากันบ้างนะครับ นี่ก็จะมีชุดใหม่นะครับ เข้ามา เป็นชุดอะไรอะแพ็กเกจเรนเจอร์ผลไม้นะฮะ ก็จะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน สีชมพู สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับ ราคา 149 บาทนะครับสำหรับ iOS แต่ถ้าเกิดเป็น Android ก็ 139 บาท ประมาณนี้นะครับ ว้าว น่ารักเลยนะฮะ โอเคครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ ก็จะมีกล่องสุ่มเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น กล่องสุ่มไปรษณีย์นะฮะ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ดิ อันนี้เป็นไอศครีมก่อน ก็จะมีหมวก3สีนะฮะ แล้วก็มีเหรียญไอศครีมนะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องสุ่ม ไปรษณีย์เวทมนต์นะครับ ก็จะมีชุด มีแบบรถ มีไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดตรงนี้สามารถขี่บนน้ำได้ด้วยนะทุกคน แต่ว่ารถขี่ไม่ได้นะบนน้ำ <laughs> โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของที่มาใหม่ในวันนี้นะ ยังไงก็ไปลองสุ่มกันดูนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ร้าน costume กันบ้างนะครับ costume รอบนี้ก็จะเป็นชุด บุรุษไปรษณีย์นะฮะ ขี่อะไรอะนกกระสาด้วยนะครับทุกคน ขายในราคา 94 ทอง หมวก 59 ทอง แล้วก็รองเท้าเป็ดอยู่ที่ 9 ทองนะฮะ เป็นของใหม่นะ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่มีของมาใหม่นะ ก็จะเป็นของเก่านะครับ โอเค มาดูในส่วนของ playTV กันบ้างนะครับ playTV รอบนี้น่าสนใจมากเลยนะครับทุกคน เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูได้นะ เพราะว่ามันจะมีเหมือนกับว่ากิจกรรมที่เขาแบบแข่งประกวดหนังปะเนี่ยลองเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีของหลายๆคนเลยนะฮะ ที่แบบส่งเข้าแข่งขัน โอเค มาดูในส่วนของ ของขวัญนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ก็จะมีอะไรบ้าง โอเคก็จะเป็นชุดเหมือนในร้านค้าเมื่อกี้นะครับเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้เป็นเรือเป็นแพยางนะครับไอศครีม51ทองนะครับแล้วก็มีหมวกด้วยนะครับ70ทอง ในส่วนของ เรือตัวนี้ก็นั่งได้2คนนะครับไม่สามารถตกปลาได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของร้านค้าของกันบ้างนะฮะ ว้าวคือตรงนี้เขาแบบปรับเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นรองเท้า เขาก็จะบอกว่าเราต้องใช้เหรียญเท่าไหร่ใช้แบบอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับในการคราฟของแต่ละชิ้นนะซึ่งของมาเรามีเยอะมากอย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นชุดไอศครีมนะฮะทุกคนมี3สีด้วยกัน มีสีเขาเรียกว่าสีขาวสีขาวสีชมพูแล้วก็สีมิ้นท์ป่ะ สีฟ้าๆนะฮะประมาณนี้นะฮะ นี่เลยสีมิ้นท์ ก็จะมีพวกแบบเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนของอย่างอื่นก็ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การทำ quest กันเลยแล้วกันซึ่ง เราจะบอกว่า quest รอบนี้นะฮะจะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับก็จะคือ จะมีตัว เมื่อสักครู่นี้ชื่ออะไรชื่อครับป่ะ นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ชื่อโคนที่อยู่บนรถนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเป็นเจ้าวัวนะคะอยู่ใน map เกาะรีสอร์ทนะครับแต่อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำ quest กับเจ้าครับนะฮะให้ดูก่อนนะครับซึ่ง quest ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนมันก็จะมีบางท่อนบางตอนหรือว่า บางช่วงที่เราตัดคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยาวนะครับในการทำ quest อย่างเช่น บาง quest ก็คือเราต้องไป craft item หรือ craft ของต่างๆนะครับตามที่เขากำหนดมานะครับหลักๆก็คือจะมีการใช้แมลงด้วยอย่างเช่นผีเสื้อสีเหลืองนะครับแล้วก็ item ต่างๆที่ ต้องเข้าไปซื้อใน อะไรอะ market ที่ downtown นะฮะเพื่อที่จะแบบเอามาทำ craft ของนะครับของ quest ต่างๆนะฮะ เราก็จะได้รับเหรียญมาแบบนี้เลยในส่วนเหรียญตัวนี้ เอาไปทำอะไร เราก็เอาไป craft ชุดหรือ craft เฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่มันมาใหม่เมื่อสักครู่นี้มันต้องใช้เหรียญตัวนี้นะฮะในการ craft ของ ในส่วนการทำ quest ตัวนี้เราก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะฮะทุกคน อย่างเช่นอันนี้ก็ได้มาอีกแล้ว30เหรียญ อันนี้ไอศครีม ให้เราซื้อไอศครีมไว้ เยอะๆเลยก็ได้นะ กับร้านค้าไอศครีมร้านเดิมนะไม่ใช่ร้านใหม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวอันนี้เราไปดูการทำ quest กันก่อนต่อเลยแล้วกันนะครับแบบยาวๆไปเลยนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ บาง quest มันก็ ซ้ำไปแล้วก็ซ้ำมานะฮะ อย่างเช่นในนี้ก็ วิ่งมาส่งตรงนี้นะฮะ กับ นักบินเหรอเขาเรียกว่าอะไร <laughs> โอเคเอาไปเลยเอามาให้แล้ว แบ่งปันสำเร็จ quest แต่บาง quest มันก็ไม่ยากนะ ส่วนมากจะเป็น quest ส่งของ quest ซื้อไอศครีมเหรอ ส่วน quest craft ของก็มีอยู่ประมาณ quest 2 quest นะครับ เราก็มาทำกับ เจ้าโคนนะฮะอยู่บนรถนะฮะ อันนี้ก็คือไปรับนมจากเจ้าบัวอันนี้คือเราไปรับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะไปรับที่เกาะรีสอร์ทมานะครับ <laughs> โอเคเอาไปเลย อันนี้ก็ craft ของ craft item นะฮะตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันต้องใช้ item ค่อนข้างเยอะในการ craft นะฮะ เราก็สามารถเข้าไปซื้อได้ใน market ที่ downtown นะครับ อาจจะจดรายชื่อไปใส่กระดาษไปด้วยนะทุกคน <laughs> เยอะนะฮะ โอเคเราก็ไปซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็ craft เสร็จเรียบร้อยไปเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็นำไปส่งที่เดิมนะฮะ ในการทำ quest ต่างๆอ่ะจะบอกว่า ให้เราดูที่ลูกศรนะครับ เพราะว่าลูกศรมันก็จะชี้นำทางให้เราไปในจุดต่างๆในการส่ง quest หรือ นำทางให้เรานะ มันก็จะง่ายในการทำ quest หน่อยนะครับ เราจะบอกทุกๆคลิปเลยนะว่าเวลาทำ quest เราต้องดูตรงลูกศรหรือว่าดูใน quest ว่าเขาให้ทำอะไรนะครับ สำหรับใครที่แบบไม่เข้าใจหรือว่า ไม่รู้ตรงไหนอย่างเงี้ยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้คอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะฮะ อันไหนที่เรารู้นะเราก็จะมาบอกเพื่อนๆมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับส่วนอันไหนที่ถามเข้ามาเราไม่ทราบเงี้ยเราก็จะไปหาข้อมูล มาตอบคำถามให้อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคอันนี้คือเราทำไปทั้งหมดกี่ quest แล้วคือไม่ได้นับเลยนะแต่รู้ว่าแบบเยอะมากๆ <laughs> แล้วมันก็ได้เหรียญทีละ5ทีละ10เองนะ <laughs> โอเคเสร็จไปแล้ว2ตัวนะครับอีกตัวนึงก็คืออยู่ที่เจ้าวัวนะครับนี่ก็ส่งช็อกโกแลต แล้วก็ได้นมช็อกโกแลตมาด้วยนะ อันนี้เราต้อง ไปทำอาหารว่างสูตรพิเศษนะครับ ทำขนมปังเราต้องมาทำอยู่ที่กับ ร้านโบโนโบโนนะฮะทุกคน โอเคทำเสร็จแล้วเราก็เอาไปส่ง กับเจ้าวัวเหมือนเดิมนะฮะเฮ้ยอันนี้รถใครเนี่ย <laughs> คือจอดรถแบบนี้เลยเหรอ <laughs> โอเค แล้วก็นำมาส่งไปที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ จะมีตกปลาทองอีก3ตัวนะฮะทุกคน แล้วก็จะเป็นปลาอายุนะฮะ โอเคส่งไปแล้ว น่าจะหมดประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกล่องไปรษณีย์ทุกคนได้ดูนะครับว่าความเกลือของเรานั้นจะแค่ไหนนะฮะ ว้าว ได้หมวกมา1ใบ ได้โต๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กองขยะเอ้ยไม่ใช่กองจดหมาย โอเคอันนี้ก็เป็นเอ้ยอันนี้คืออะไร กางเกงโหเอ็นค่อนข้างเกลืออยู่นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองอีก โอเค ก็ <laughs> ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับในการสุ่ม ค่อนข้างที่จะเกลือนิดนึงนะคือแบบเราสุ่มไม่เคยที่จะแบบได้ของอะไรที่แบบดีๆกับเขาเลยนะนานๆทีจะได้มาสักชิ้น2ชิ้นนะฮะ อ่ะโอเคอย่างน้อยก็ได้ลดสัก1ชิ้นนะฮะ โอเคครับในส่วนของการอัปเดตเกมก็จะประมาณนี้นะฮะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า